เอาล่ะทุกคนสวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีคนสร้างที่มีนามว่า RealPeach ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ยังไม่เสร็จนะทุกคนยังเป็น เดโม อยู่นะทุกคน ซึ่งเกม RealPeach เนี่ยปล่อยใน Steam และ itch ดไอ โอ นะใครอยากเล่นใครอยากสนุกสนุกเขาก็ไปใครที่อยากเล่นเกมเขาก็โหลดกันมาเลยนะทุกคน ส่วนแล้วใครซึ่งผมรู้ได้ไงว่าเกมนี้มันปล่อยแล้วก็ ก็ตอนที่ผมเปิดเฟซขึ้นมาแล้วแม่งก็เจอเลยอยู่ดีๆเปิดเฟซขึ้นมาแล้วก็เจอว่ามันปล่อยเรียบด้วย ซึ่งผมก็น่าจะแบบเออพยายามเออ ก็น่าจะพยายามแบบ เออ ให้เกมนี้มันน่าจะสนุกอะไหนลองเล่นหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเอาดาบเอาดาบนี้ดิ ไหนไหนไหน มามามาพี่เลียวพีทเกมสนุกจัง โอ้ดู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  เอาอันไหนดีทุกคน เอ่ออันนี้ อันนี้ผมจะไม่อ่านกันละกันนะทุกคน เพราะผมไม่อยากอ่านเฉยๆอ่ะ อยากให้พี่เลียวพีเขาบอก เอาใส่ฟ้าเว้ย ภาพเกมน่ารักจังทุกคน เออวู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 ตายซะ สายฟ้ามันเลยจะอยู่ปังปิ้วปิ้วปังปังปัง สายฟ้ามันเลยจะอยู่ อะระเบิดสิครับทุกคน ก็ระเบิดนะมันได้สนุกที่สุดละ ถ้าเอาตัวไหนอ่ะ เอาไฟเหมือนเดิมนี่แหละทุกคน ไม่ต้องคิดมากเกมพี่เลียวพีสนุกอยู่แล้ว เกมพี่เลียวพีสนุกมาก เออเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนพี่เลียวพีเกมมันสนุกเกินไปเอามาก่อนพี่เลียวพีเกมมันสนุกเกินไป มันคืออะไรทุกคนผมไม่รู้ว้า มันเพี้ยน ตาย ตายตัวน้ำเงิน เกือบตาย ระเบิดดิ ระเบิดดิครับ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนเออนี่นี่เอ้ยมันทำอ้า ตาย ตาย พี่เร็วพีท เออไม่ไม่ไม่ครับพี่เร็วพีทไม่มีอะไรหรอกไม่มีวิลิหรอก กดผิดมุมว่าทุกคน ก็ทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นตัวละครตัวนี้อีกครั้งหนึ่งมา เปิดสเต็ปบูมเปิดสเต็ปกดมั่ว ผมจะเลือกดีๆ แล้วก็นี่น่าจะเป็นระเบิด ซึ่งเราน่าจะห้ามกดตัวที่มันดูเหมือนมีระเบิดอยู่ในมือ มันน่าจะห้ามเลือกตัวที่มันมีระเบิดอยู่ในมือ ทุกคนอยากรู้ไหมทำไมผมทำเมาส์ขยับแบบนี้อ่ะ เห็นในตัวอย่างเกมอ่ะก็อยากทำบ้างอ่ะ เอาสายฟ้ามันลิตยูนี่แหละ โอเคอย่าอย่าไประเบิด อย่าไปกดตัวที่มันมีระเบิดนะทุกคนเนี่ยมันจะระเบิดเราแตก ก็แถมพี่เลียวพีเนี่ย ปล่อยคลิปตอนที่ผมตัดต่อคลิปไฟเนลฟักกินด้วย มาพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลือกก่อน โอเคตายซะ คือเห็นในตัวอย่างอ่ะ คือเห็นตัวตัวหลังมันกดโค่นมันอ่ะ ก็เลยอยากทำเหมือนในตัวอย่าง อืม เอาอะไรดีนะ Drop a star to เอ่อ attack enemy ไหน ลองดูหน่อยดิ เอื้ออย่า อย่า โอ้เยี่ยมเลย มันอาจจะระเบิดตัวละครให้ได้ หรือมันอาจจะคูณตังเราก็ได้นะ เอาระเบิดนี่แหละ เพราะไม่มีอย่างอื่นแล้วอือไหนตัวพวกนี้มันปล่อยได้ไหม แต่ไอ้ที่รู้คือกอบลิน แต่ไอ้ที่รู้คือผมต้องฆ่าไอ้ตัวเขียวโอเคฆ่าไอ้ตัวน้ำเงินด้วย ไอ้ตัวน้ำเงินก็อันตรายที่เกมพี่แล้วพี่ก็ทำดีนะเพราะว่าเกมพี่แล้วพี่ไม่ได้ทำอะไรแย่เลยนะทุกคน แต่ที่สำคัญคือ แต่เกมพี่แล้วพี่เผลอแต่เกมพี่แล้วพี่ปล่อยตอนที่ผมตัดต่อคลิปอยู่ทำให้ผมน่าจะน่าจะแบบมาตัดต่อคลิปนี้แทนแล้วก็น่าจะไอเกมที่เล่นฟันเดนะฟักกิ้งก็น่าจะปล่อยทีหลังไหลทุกคนเพราะหาเวลามาเล่นเกมนี้อ่ะ อื้ออื้ออื้อเอือกันโดนระเบิด ก็เกมพี่เหมียวเดฟผมก็มาเล่นเป็นคนแรกไอเกมนี้ก็มาเล่นเป็นคนแรกเลย ไม่เหมือนไอเกมเหมียวเดฟนะที่ผมเล่นเกมคนไทยเหมียวเดฟไปเนี่ย แต่ผมไม่ได้ตัดต่อนะ แต่ไอคลิปเนี้ยตัดต่อแน่นอน เอือเมาส์แตกหลับแตกครับพี่ ก็ผมไม่วิลีฟให้ก็แล้วกันนะพี่ แต่เกมพี่มันทำดีมาก พี่แล้วพีทถ้าเกมตัวหลักปล่อยออกมานี่มันจะกี่มันจะเสียตังค์ไหมพี่ ผมอยากให้เกมมันปล่อยฟรีอ่ะพี่ถ้าเกมตัวหลักมันออกมา ผมอยากให้มันปล่อยฟรีอ่ะพี่ เพราะผมจะได้ผมก็จะมาเล่นตัวเต็มเป็นคนแรกเลย แต่ถ้าเกมพี่เสียตังค์ผมก็อาจจะไม่ได้เล่นคนแรกแล้วผมอาจจะไม่ได้เล่นด้วย เลย เลือกอันไหนดีนะ เอาโลกนี่แหละ เออเยี่ยมเลย เอา เอา เอาไฟ อ๋อโล่นี่แหละ อ๋อโล่ผมรู้แล้วโล่มันมีประโยชน์ชิบหายเลย ผมรู้แล้วทุกคนโล่มันมีประโยชน์ เอออย่ากัดแขนผมเออเออเออมันเรียกว่าแขนเหรอวะ มันเรียกเราแขนเหรอทุกคนผมพูดผิด ผมพูดผิด มันเรียกว่า ดาบ ดาบมันลึตยู ดาบมันลึตยูแทงอ้าเอาใส่ฟ้าฟาดนี่แหละทุกคน ก็ผมไม่รู้นะผมเป็นอะไรกับสายฟ้าฟาดอะแต่ว่าน่าจะอ้า เกือบตาย ขอบคุณสำหรับหัวใจครับพี่เลียพีท พี่เลียพีทใจดีจังให้หัวใจเยอะแทน อย่าครับอย่าครับปี้อย่าครับอย่าครับทำหมุมครับปี้ผมกลัวนะครับอ้า เอ่อ เอาความโชคดีก็แล้วกัน เอานี่แหละ เออเอาอันนี้ดีกว่า เริ่มไม่ออก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมว่าวันเสาร์เนี่ยผมจะไลฟ์สดนะ ซึ่งคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่วันศุกร์นะ บอกไว้ก่อน แล้วก็อาจจะมาลงในวันเสาร์แต่ผมลงวันศุกร์นะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะตัดต่อคลิปทันไหมคลิปนี้อ่ะอ้าอย่า อย่าระเบิดเวลาอ้า มาระเบิด เพราะไม่มีอย่างอื่นอ่ะ ระเบิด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  ระเบิดเวลาอ้า พอเห็นในตัวอย่างอ่ะมันเล่นกันสนุกมากเลยทุกคนผมก็เลยเล่นตามในตัวอย่างที่ผมเคยเห็น อะไรกับปี อ๋อ เอาหัว เอาเห็นเหรอ โอ้น่าจะเป็นเห็ดพิษมากกว่านะอ้า ขอบคุณครับพี่อ้าพี่ผมจะตายแล้วครับพี่อ้าอ้า อ้าอ้าอ้าเกมมันเล่นง่ายมากเลยครับพี่เออผมไม่ผมบอกไว้ก่อน easy เกมมันก็เล่นง่ายครับพี่ผมบอกไว้ก่อน easy อะไรดี ใส่ฟ้าฟาดนี่แหละทุกคน เลเวลกำลังเยอะเลย กำลังดีเลยเลเวลอ่ะ ก็แค่ทุกคนผมจะบอกการเล่นเกมนี้นะพี่ช่วยเอาเกมนี้ไปปล่อยในโทรศัพท์ได้ไหมพี่คนอาจจะเล่นเยอะก็ได้นะพี่ลองเอาไปปล่อยในโทรศัพท์ดูสิพี่มันอาจจะสนุกก็ได้นะถ้าปล่อยในโทรศัพท์จะเป็นไง เหมือนกับการที่คุณนั้นได้กดรัวๆไง พี่ลองเอาเกมนี้พี่ลองทดสอบเกมนี้แล้วเอาไปปล่อยในโทรศัพท์ดูดิพี่ลองทดสอบว่าเกมนี้ในโทรศัพท์เป็นไง แต่พี่น่าจะปล่อยในเวอร์ชัน iOS ด้วยนะพี่ก็น่าจะทำเป็นคนละเวอร์ พี่ก็น่าจะทำสนุกนะแต่พี่คืออาจจะต้องลดบางส่วนบางอย่างด้วยพี่ การทำเกมมือถืออะพี่ผมบอกไว้ก่อนมันยาก พี่ต้องลบอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยที่มันกราฟิกแรงเกินไปจนมือถือรับไม่ไหว ถ้าพี่มีมือถือก็ลองเล่นในมือถือแล้วนะ ถ้าพี่เอาเกมนี้มาปล่อยเล่นในมือถืออะ ลองเล่นหน่อยนะว่ามันเกมนี้มันเป็นไง ถ้าพี่ลองเอาไปปล่อยในมือถือแล้วมันปล่อยดี ผมบอกไว้ก่อนผมเล่นสนุกมากเลย เอาสายฟ้าฟาดนี่แหละ จะได้ระเบิดเวแล้ว สายฟ้าฟาด ผมอยากรู้จังพี่เกมนี้มันจะมีกี่ด่านอ่ะ มันมีกี่ wave เนี่ยพี่ หรือว่ามันมีหนึ่ง infinity infinity wave อ่ะพี่ ถ้ามี infinity ผมบอกไว้ก่อนผมผมแบบเล่นสนุกแน่นอนอ่ะสำหรับคนชอบกดอ่ะ แบบกดจนเยอะจนกว่าจะตายอ่ะ คือกดจนกว่าตัวเองจะตายอ่ะ อื้อหือ ก็ถ้าถามผมว่าเกมนี้เล่นไงก็แค่เอาเมาส์ไปแตะไอตัวพวกนี้เฉยๆนะทุกคน เอาเมาส์ไปแตะ เออ easy อ่ะอ่ะผมจะตายแล้วครับพี่ ผมจะตายแล้วครับพี่ เกมมันเล่นไงกันอ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียกเจ้าของเกมแล้วลองมาเล่นเกมตัวเองแล้วถ้าเจ้าของเกมไม่เล่นถึงสามสามหนึ่งพัน wave หนึ่งร้อยห้าสิบ wave ได้ ผมจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แย่ล้อเล่นอ่ะมันดีเกินไปที่ผมจะบอกว่าแย่ไม่ได้ เนี่ย เห็นมันน่าจะเป็นพิษใช่ไหมนี่ว่าแล้วมันเป็นพิษ เอางั้นเห็ดก็มีประโยชน์สุดดิอ่ะ ผมโดนตีอ่ะพี่ เจ็บแบบพี่ ผมโดนตีมืออ่ะพี่ ผมโดนกัดนิ้วอ่ะ อย่า อย่ากินนิ้วอ่ะ มามามาพี่ มาเลยครับ ทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะ เอาสายฟ้าด้วย สายฟ้าฟาด เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา พี่ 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 มันจะกัดมือผม มันจะกัดนิ้วผมไหมพี่ อ่ะ อ่ะ มันกัดนิ้วผม ผมเจ็บพี่ เจ็บ ใช้ได้เลยพี่ เกมใช้ได้เลยพี่ครับพี่ เครดิตไหนดูหน่อย เกม by RealPeach Music by เออสักคนแหละ อ้าวเกมนี้พี่ RealPeach ทำคนเดียวเหรอ พี่ RealPeach การทำเกมนี้เป็นเป็นไงอ่ะ ผมอยากรู้จังว่าพี่มีความรู้สึกเป็นไงในการทำเกมนี้ ว่าผมจะถามว่าพี่ทำเกมนี้แล้วเหนื่อยไหม และพี่กลับมาลงคลิปตามปกติได้ยัง ให้มาแล้วสับฟ้าฟาดแล้ว เอาวันไหนดี ปาปิดฟ้า พี่เกมนี้มันมีคำไทยไหมอ่ะพี่ ผมจะได้ปี ผมจะไลฟ์สดเล่นเกมนี้ด้วยพี่ พี่ช่วยเอาคำแปลไทยในเกมนี้เพิ่มมาหน่อยได้ไหม หรือว่าทำเป็นแบบคำแปลทุกประเทศเลยอ่ะ แบบ คำแปลทุกประเทศเลยอ่ะพี่ ได้ไหม ย่ามันไม่กัดนิ้วผม อันนี้แหละ คือตัวที่ทำปากแบบนั้นคือมันจะกัดนิ้วเราใช่ไหมพี่ เอ้ยมันไม่ได้เรียกว่านิ้วมันเรียกว่าดาบ ผมจะเอาอันนี้ขั้นที่สามครับพี่ มันโกงมากเลยอ้าอ้าผมเจ็บพึ่งพึ่งกัดดาบ เอื้อ เอาละเบอร์เวลา พี่ครับผมจะตายแล้ว อ้อเยี่ยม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  ขอบคุณสำหรับหัวใจ อ๋อ ผมชอบกินเค้ก นี่เอาปลาเป็นนินยานี่จะได้ damage แรงๆปิ้วปิ้วเอื้อเอื้อผมเจ็บ มีอย่างอื่นอะนอกจากดาว เอาดาวก็ได้เพราะดาวก็อย่างน้อยก็ยังน่าจะช่วยอะไรได้หรอกสักอย่างหนึ่ง เอาผมเล่นอะไรดีนะผมเอาอะไรดีนะ ระเบิดเออระเบิดเวลาเออ ระเบิด เอาสายฟ้าฟาดกับปี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 มันโกงจังเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโหดจังพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดยิงได้แล้ว เกมมันยังยากอยู่พวก อ่าได้เวลาเอาโล่ป้องกันแล้ว เอาเห็ดครับเอาเห็ดเห็ดมันทำได้มันเห็ดมันแรงมากเลย damage อะ เห็ดมันน่าจะดีนะทุกคน เออ เหมือนเจ้าของเกมเลยแบบเหมือนในตัวอย่างที่ผมเคยเห็นเลยที่มันสะบัดเมาส์แบบนี้อ่ะดูตุ๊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 อยากใส่เฮเข้ามาว่ะแต่กลัวลิขสิทธิ์ เอาระเบิดพี่ มารอบนี้ถ้าผมตายคือผมจะไม่เล่นแล้วนะทุกคนเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมผมจะจบคลิปแล้วแหละเพราะคลิปมันอาจจะเล่นนานเพราะเกมนี้แค่เกมเดียว อย่าตายครับพี่ผมผมกลัว เจ๊ก็ตาย มันสนุกอ่ะ ก็ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากทำอะไรกับพี่เรียวพีแล้วพี่เรียวพีก็เป็นคนที่เล่นทำเกมสนุกด้วย แล้วใครต้องการที่จะติดตามพี่เรียวพีก็ ไปติดตามในช่อง YouTube เขาได้เลยนะเรียวพีเนี่ย อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยล่ะของงานเขาทำดีมากเลยทุกคน มันจะเป็นการเล่าเรื่องที่เขาทำอะไรบางอย่าง ผมจะยกตัวอย่างให้ก็แล้วกัน คือเขาจะเล่าเขาจะเล่าประสบการณ์ในชีวิตตัวเองที่เคยเจออย่างเช่นเกมอะไร
บ้านเธอมีอะไรกินบ้าง
อย่างเช่นที่เขาอยากเล่า
สำหรับเชฟ
ถ้าเขาอยากเล่าอะไรเขาก็จะเล่าให้คุณฟังนะ
Frozen มันจะไปอะ
ถ้าเขาไม่อยากเล่าอะไรเขาก็ไม่เล่ามั้ง
อืมหมักด้วยกระเทียมเนยโชยุพร้อมเคลือบสามชั้นกรอบ อร่อยเกินคาด ไทสันไก่คาราเกะสไตล์ญี่ปุ่นอร่อยเกินคาดเชฟป้อม confirm
ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยล่ะ ครับทุกคน
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนถึงมองว่ายุค เก้าสิบ นั้นเจ๋งกว่ายุคอื่น บางคนอาจจะเถียงว่าไม่จริงอ่ะผมไม่เห็นว่ายุค เก้าสิบ มันจะเจ๋งกว่ายุคอื่นตรงไหนเลย ในมุมมองของผมที่เป็นเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ย ผมมองว่ายุคนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มีเสน่ห์แตกต่างจากยุคอื่น อย่างเช่นทามากอจิ เกมบอย ดิจิมอน สัญลักษณ์บนปุ่มเซฟ ตู้โทรศัพท์ ตู้โทรศัพท์มันเจ๋งตรงไหนเนี่ย และถึงหลาย ๆ อย่างที่ผมพูดถึงมานั้นมันจะหายสาบสูญไปหมดแล้ว แต่ของเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้การใช้ชีวิตของเด็กยุค เก้าสิบ กับเด็กยุคนี้เนี่ยแตกต่างกัน